สวัสดีครับ วันนี้ บ้านสวนอินทสานะครับ จะ พามาอัปเดต หอยเชอรี่นะครับหนึ่งอาทิตย์ ที่ผมสั่งมาทดลองเลี้ยงนะครับหอยเชอรี่ สีทองนะครับ วันนี้ ที่ฝักไข่เอาไว้ ก็เป็นตัวแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ครับ ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีนะครับเนี่ยที่ผมฝากไว้เมื่อ วันเสาร์ที่แล้วนะครับที่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ ฝักออกมาเป็นตัวหมดแล้วนะครับ นั่นดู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 ครับนั่นนะ ตัวนะครับสังเกตเห็นไหมครับไอ้ที่ที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ นั่นคือ ลูกหอยนะครับลูกหอยที่มันยังไม่ลงไปในน้ำดีนะครับ เต็มหมดเลยนะครับเต็มเต็ม โอ้ย ผมว่าไม่รู้กี่พันตัวรู้ติดหมื่นเปล่าไม่รู้นะครับถ้าเลี้ยง อ่าข้อให้เลี้ยงได้สัก ร้อยสักห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ครับตอนนี้เพราะว่าไอ้หอยเชอรี่ที่ทองผมมาเพิ่งเอามาทดลองเลี้ยง นะครับ เนี่ยเต็มหมดเลยครับเห็นไหมครับ โอ้โห ทุ่งที่อยู่ในน้ำนี่ครับโอ้โหเต็มหมดเลยนะครับ ผมว่าเลี้ยงไม่ยากนะครับแต่เนี่ยผมปรึกษากับผีก็ที่เขาก็ค่าย พันมาให้ผมมัน แกบอกว่าช่วงนี้นะครับช่วงที่เลี้ยงยากที่สุดนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวมันอีเย้ย หรือว่ามันอีตาย มันอีตายเดี๋ยวก่อนเนี่ยมันอีเย้ยไหมนะครับ ครับเนี่ย ถ้าสังเกตนะครับ เห็นไหมครับตามขอบกระมังตามซาไร่ห้างกระรอกนะครับ ตามที่จอก หูนู่ นะครับ เต็มหมดเลยครับ ลงมาอยู่ในน้ำก็ลงไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ นะครับที่ที่เห็นเป็น คุ้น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 ๆนะครับ นั่นก็คือไข่ห้อยเออไม่ใช่ลูกหอยเชอรี่นะครับลูกหอยเชอรี่เต็มหมดเลยนะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับ เต็มไปหมดเลย ไม่รู้เห็นไหมครับกลองกลองซูมนะครับเนี่ยซูมเห็นไหมครับ ดูดูดูครับโอ้โหมันมาเกาะกันอยู่ที่สาหร่ายห้างกันกรอกเต็มหมดเลยครับ อืม ผมไม่เอาอะไรมาครับค่อยเลี้ยงให้รอดก้อนราคาหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ครับ ปั่นตัวก็ให้ได้ราคาร้อยตัวก่อนนะครับ เป็นการศึกษาทดลองกันนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับใครที่มือใหม่คนที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับผมนี่ผมก็มือใหม่ครับทดลองเลี้ยงกันไปนะครับ ไม่มีอะไรที่เราทำเป็นตั้งแต่เกิดนะครับ ผมก็ศึกษาดูวิธีการเลี้ยงกันมาก็ นานแล้วนะครับใน YouTube ตั้งแต่ที่ผมเคยบอกคราวที่แล้วว่าผมทดลองจับ หอยเชอรี่นามาเลี้ยงก่อนนะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ทีนี้ก็เลยตัดสินใจเอาหอยเชอรี่สีทองมา มาเลี้ยงนะครับ ดูครับเห็นไหมดูเป็นกระจุกเลยนะครับ บางทีที่มันไปกิน รากของจอกนะครับ เต็มไปหมดเลยครับ โอ้โห ผมเลี้ยงก้อนครับไม่ต้องสนว่า ตลาด จะขายได้ไม่ได้นะครับ เลี้ยงไปก้อนนะครับเราคอยว่ากันไม่พื้อแฟนผมเป็นคน ทางฝั่งโน้นนะครับ ชอบกินหอยนะครับหอยเชอรี่เขาชอบ ก็เลี้ยงไว้เมียกินให้ อิ่มไปเลยนะครับ เนี่ยครับก็ยังอีกหมาก็นะครับที่ ยังไม่ควักเป็นตัวลงน้ำดีนะครับ ก็ก็นั่งอยู่เยอะไอ้ที่ลงไปแล้วก็เยอะนะครับเดี๋ยว ผมจะ ไปทิมอาหารนะผมไปทิมอาหาร หัวอาหารปลาดุกนะครับ เนี่ย เอาเอาหัวอาหารปลาดุกใส่ให้นะครับผมทิมพอมันแตกสักนิดนึงครับไม่ต้องให้เป็นผงนะครับเอามาโรยให้นะครับ พอผมโรยให้ผมก็ไม่กล้าให้หมานะครับกลัวว่าน้ำมันอีเสียถ้าน้ำเสียนี่ ลูกหอยเชอรี่ตายเหม็น ผมก็เลยโรยไปนะครับยุ่มยุ่มสองยุ่มครับแล้วก็โรยไปมันกินก้อนนะครับ ผมว่าทีแรกเบื้องต้นมันก็กินไอ้ แพลงต้นมันกินได้มั่งตามไอ้รากหญ้ารากสาหร่ายเนี่ยครับแต่ก็ ผมลองทิมหัวอาหารปลาดุกขึ้นผมเลยในคลิปบางคลิปเขาเขาทำมาเนี้ยครับเขาทิมหัวอาหารปลาดุก นะครับ โรยลงไปให้นะครับผมก็เลยลองมาทำเลยมั่งนะครับ ก็ให้ลูกหอยขึ้นมากินเต็มหมดนะครับ ครับ เอามาอยู่เป็นกระจุกเลยครับมันขึ้นมากินอาหารที่ผมให้นะครับ อ้าวทีนี้มาแลตัวย่อยกันมั้งนะครับ วันนั้นที่ผมสั่งมานะครับสิบขูยี่สิบตัวนะครับ ก็ตายไปเสียตัวนะครับมันไม่รู้เป็นเบอร์แต่ก็โอเคยังเหลืออยู่สิบเก้านะครับนี่แก่นกล้วยนะครับแก่นกล้วยที่ว่ามันเป็นเครือแล้วผมเห็นเขาว่ามันกินผมก็ไปเอามาให้ใส่ให้มันก็กินนะครับมันก็กินไปเรื่อยอันนี้ใบรางจืดนะครับวันก่อนมันใส่ให้มันชอบกินหมานะครับมันกินใบรางจืดอยู่นะครับใบรางจืดได้ที่จำๆนั้นรอยมันกินนะครับ มันจะมาอยู่ตรงที่ใบรางจืดนะครับ ใบกล้วยมันก็กินผมลองใส่ให้แล้วแล้วมันก็กินนะครับ แต่ตอนนี้มันกินใบรางจืดนั่น ครับ ผมจะใส่ผักใส่หญ้าไว้ให้แบบนี้ครับผักบุ้งมั่งอ่าจอก จอกแหน่แดงผมใส่ไว้ นะครับ ก็เปลี่ยนน้ำอาทิตย์นึงผมเปลี่ยนน้ำครั้งนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับก็อันไหนที่มันกินผมก็ใส่ไปนะครับ แต่ที่มันชอบเป็นใบรางจืดมันชอบขาด นะครับมันกินกัน คืนเดียวก็เม็ดนะครับ บางทีผมก็เอาหัวอาหารปลาดุกมาโรยให้มั้งนะครับไม่มากครับ ห้าเม็ดสิบเม็ดนะครับ ใส่ไปให้เดี๋ยวถ้าได้หมากมัน หนามหนาวนะครับ ถ้าเราไปรบกวนมันหมากันบางตัวมันก็ ลงไปนะครับ มันจะหลวงลงไปเลยนะครับ หอยนะครับมันจะชอบน้ำเย็นนะครับผมเอ็นดีก็หวานนะมันจะชอบน้ำเย็นผมก็ใส่น้ำไว้ ฝ่ามือว่าว่านะครับ ครับก็มาให้ดูพอเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าบางคนก็จำนานว่าผมนะครับแต่นี้ผมเพิ่ง หัดเลี้ยงนะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหรือว่าใครมีคำแนะนำดีๆนะครับก็สามารถแนะนำได้ ในคอมเมนต์นะครับแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ